ดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัจฉราแก้วน้อย หัวหน้าภาควิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จะขอนำเสนองานวิจัยบางส่วนของภาควิชานะคะ
งานศึกษาวิจัยของภาควิชาเพื่อต่อยอดภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย เรามีการศึกษาวิจัยพื้นฐานเช่น การตรวจเอกลักษณ์ของผงพืชสมุนไพร Identification of Medicinal Plants การศึกษาจุลทรรศน์ลักษณะ หรือลักษณะภายใน Microscopic Method การศึกษาสารประกอบทางเคมี และเภสัชวิทยาของพืชสมุนไพร การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย การพัฒนาตำรับยาที่สามารถควบคุมคุณภาพ และปริมาณยาที่เหมาะสม การพกพาและการใช้ที่สะดวกมากขึ้น เช่น การพัฒนาตำรับยาเม็ด การวิเคราะห์หาปริมาณสารสำคัญ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยของนักศึกษาปริญญาเอก หลักสูตรการแพทย์แผนไทยดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเภสัชกรรมไทย การศึกษาวิจัยการออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา และการวิจัยทางคลินิก
ค่ะ ดิฉันอาจารย์เขมิกาเคียงนภามานอกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็วันนี้ก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรในรูปแบบของผลิตภัณฑ์โทนเนอร์นะคะ ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการที่ทำการตรวจสอบฤทธิ์ของสมุนไพรนะคะ รวมถึงฤทธิ์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการทดสอบฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของผลิตภัณฑ์นะคะ หลังจากที่เราทดสอบฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราจะคัดเลือกสารสกัดนะคะ ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์โทนเนอร์นะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์โทนเนอร์ชะเอมไทยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์โทนเนอร์ที่พัฒนาจากสารสกัดรากชะเอมเทศนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ไปทดสอบความคงตัวของผลิตภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชาพัฒน์ ฐิติธนาภิพงศ์นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยดุษฎีบัณฑิต สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็ได้ทำการศึกษาสมุนไพรก็คือกระท่อมพันก้านแดงจังหวัดชุมพรนะคะ ตอนนี้ก็ได้ หาปริมาณตัวไมตราไจนีนนะคะ โดยใช้ เครื่อง เอช พี แอล ซี นะคะในการวิเคราะห์ ซึ่งหลักการในการหาปริมาณไมตราไจนีนในใบกระท่อมนะคะ ลักษณะของสารสกัดนะคะของกระท่อมพันธุ์ก้านแดงจังหวัดชุมพรนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปชั่งนะคะ สารสกัดหยาบที่เราได้นะคะ เพื่อทำการสกัดอัลคาลอยด์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราสกัดอัลคาลอยด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการลงคอลัมน์โครมาโตกราฟีนะคะ เพื่อเก็บ fraction ส่วนที่เหมือนกันนะคะ ในการหาปริมาณตัวไมตราไจนีนนะคะ ว่า fraction ไหนจะมีตัวไมตราไจนีนนะคะ โดยใช้หลักการก็คือการทำ ที แอล ซี ค่ะในส่วนของ ไมตราไจนีนนะคะ ในกระท่อมที่เราได้หลังจากที่เราแยกด้วยคอลัมน์โครมาโตกราฟีนะคะ ลักษณะของสารสกัดที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่อง เอช พี แอล ซี
สวัสดีครับ ผมนายวรุณสิรินะครับนักศึกษาเภสัชกรรมไทยระดับปริญญาเอกนะครับทีนี้ก็ได้ทำในเรื่องของงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับพัฒนาเจลพอกเข่านะครับ จากสารสกัดสมุนไพรก็ประกอบไปด้วยห้ารากข่านะครับ แล้วก็ดองดึงนะครับ ก็เพื่อในเรื่องของการใช้งานที่พกพาสะดวกและก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับสำหรับในเรื่องของการพอกเข่านะครับ ก็ต้องมีการนวดนะครับ นวดก่อนแล้วก็จะทำการพอกเข่าครับ ก็จะพอกเจลนะครับ ให้ทั่วบริเวณเข่านะครับ หลังจากพอกเจล เสร็จแล้วก็ดูการซึมนะครับ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ โดยเจลนี้ไม่ต้องเช็ดออกนะครับ ก็คือจะแห้งไปกับผิวเลยครับ สมุนไพรที่ใช้ในงานวิจัยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยห้ารากนะครับห้ารากก็จะมีรากชิงชี่ รากยะนาง รากคนทา รากมะเดื่อชุมพร รากเขายายม่อมนะครับ ก็คือเอาน้ำหนักนะครับ เสมอกัน เสร็จแล้วก็ทำการบดนะครับบดแล้วก็เอามาหมักหมักแล้วก็มาโรให้ได้สารสกัดห้ารากนะครับ สองก็จะเป็นในเรื่องของเง่าข่านะครับ เง่าข่าก็เอาไปหมักนะครับ แล้วก็สกัดนะครับ ก็จะได้สารสกัดขาวออกมานะครับ เสร็จแล้วดองดึงนะครับ ดองดึงก็เอาไปหมัก นะครับ หมักเสร็จแล้วก็สกัดนะครับ ก็จะได้สารสกัดดองดึงนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้สารสกัดจากสมุนไพรทั้งสามชนิดนะครับ แล้วก็นำมาพัฒนาตำรับนะครับ เป็นเจลพอกเข่าจากสารสกัดสมุนไพรนะครับ เพื่อใช้ในเรื่องลดอาการนะครับ ปวดเข่านะครับ ลดอาการเข่าอักเสบนะครับได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญน้ำผึ้งรอดโพธิ์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการแพทย์แผนไทย และเป็นแพทย์แผนไทยประจำช่อชมโคคลินิก การแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในวันนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์การรักษาผู้ป่วย ในส่วนของการฟื้นฟูการมองเห็นนะคะ ซึ่งกรณีศึกษาที่จะยกตัวอย่างมาในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยเพศหญิงนะคะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องการมองไม่เห็น ก็คือมีภาวะตาดับเป็นมานาน หก ปี หลังจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยรับการผ่าตัดนะเลนตา เราทำการรักษาทั้งสิ้นเป็น สี่ ครั้ง ซึ่งยังไม่มีการปิดเคส ครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่ผู้ป่วยมาจะมีปัญหาในเรื่องการมองเห็น แต่ก็ยังเห็นเงาเงาลางๆอยู่ ซึ่งหลังจากการกดจุดรักษาแล้วเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยดีใจว่าสามารถที่จะมองเห็นแม่สีได้ หลังจากนั้นครั้งที่สามเราก็สามารถจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยสามารถมองเห็นแล้วก็อ่านออกนะโดยที่ในส่วนของระยะการอ่านจำคำสะกด ก็คือสามารถอ่านได้ภายในหนึ่งฟุตครึ่ง คราวนี้เราก็ให้การบ้านไปจนประเมินก่อนที่จะทำการรักษาครั้งที่สี่ ผู้ป่วยสามารถจะฟื้นฟูการมองเห็นเนี่ยได้ภายในระยะเวลาครั้งที่สามสามารถอ่านออกภายในระยะเมตรครึ่ง ในหลังการรักษาครั้งที่หลังจากประเมินผลการรักษาแล้วนะผู้ป่วยก็ยังคงสามารถอ่านได้นะคะ แล้วก็อ่านได้เร็วขึ้น
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากนะคะ
ตั้งแต่วันแรกมาก็พอนั่นอยู่พอวันที่สองที่สามครั้งที่สามนี่หนึ่งสองน่ะอ่านไม่ออก พอครั้งที่สามมองเห็นที่อาจารย์ให้ให้ไปอ่านเป็นการบ้าน อ่านสะกดทีละตัวได้ อ่านได้
ซึ่งการรักษาของทางหมอแผนไทยจะทำการรักษาโดยการใช้การกดจุดสัญญาณตามแนวเส้นประธานสิบก็คือเส้นสหัสรังสีและทวารี แล้วก็มีการจ่ายยาเพื่อฟื้นฟูการมองเห็น ซึ่งเป็นยาเฉพาะรายของผู้ป่วย ครั้งนี้เนี่ยเป็นในส่วนของการรักษานะเฉพาะแค่กรรมวิธีในเรื่องของการกดจุดสัญญาณและการจ่ายยา ซึ่งกรรมวิธีการแพทย์แผนไทยจะมีมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่นการฟื้นฟูการมองเห็นด้วยการใช้ปลิงควายนะคะ หรือว่าในส่วนของการใช้ในเรื่องของ การบ่งตาต้อนะคะ ด้วยวัสดุทางธรรมชาติก็คือยกตัวอย่างเช่นหนามคัดเค้าหรือหนามหวายหรือหนามเหล็กเป็นต้น ซึ่งในส่วนของการรักษาเนี่ยก็จะเป็นภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย การสืบทอดภูมิปัญญาต่อกันมา
ภาควิชาการแพทย์แผนไทย มีช่อชงโคคลินิกการแพทย์แผนไทย เปิดให้บริการตรวจวินิจฉัย รักษา และให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย เฉพาะเวลาราชการ